หัวหัวคุณไก่ไก่ไก่เออ
โอ้เป็นเพลงเลยเนาะ
นอนเถอะมืดแล้ว
ไม่ว่าต้องทำอย่างงี้วะเนี่ย
คุณไม่ได้ไปท้าท้าผีใช่ไหม
วันนี้ขอชิวๆหน่อยผู้ช่วยผมอยากชิวอ่ะ
อ๋อ มานอนยังไม่หลับ
ชิวๆเออคน
อุ้ยแตงโม อุ้ยเหยียบเกลือ
ชิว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 
โอ้ยฟาร์มผม
ชิวแบบชิวจริงๆนะ
โอ้ยผมชอบฟาร์มตัวเองจริงๆวะ
เออชิวมากเลยจะไก่นะ
อุ้ยคุณ เอ็น พีซี
อาหารพอมือ
คุณ เอ็น พี ซี มาดูกันว่าเขาขายของอะไรผมมี เอ็ม เอ็ม บี
โอ้ยมาโรเลย มาจากไหนมานะ
ดี
บ้านเราจนขนาดนั้นมันไม่มีอามาโรนะคุณรู้ไหม
โอ้ยผมเพชรก็มี
มีหนึ่งก้อนดิในสองก้อนจะไม่ว่าอะไรเลย
สองดิถามอะไร
จริงอ่ะ
เออ
ไปลงทับไหมพี่สามไหมสามไหมมีมีสามไหมสองไหมสองไหม
ของโคตรกากอีนี่เดี๋ยวก็ตบหัวทิ้ง
เอ้ยอย่าไปว่าเขา เขาแค่ทำธุรกิจขายค้าขาย
อะไร คุณมีเพชรเกียน
ผมมีในกล่องหนึ่งอันมั้งเห็นในกล่องนั้น
เฮ้ยอย่าเลือกกล่องล่างผมเด้เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแก็บซ่อนอะไรเหรอเห็นเรื่องข้างฟ้าฟ้าโคตรเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ผมจนขนาดนี้
อ่าดูอ่ะดู
ไม่จนจังเลยอ่ะแล้วไม่ดาบเยอะจังเลยอ่ะปกติ
ก็ผมเก็บมาไงจาก
ปกติอ่ะอ่าฮะ
เก็บมาจากในนรก
ดาบคุณเยอะกว่าผม
เอาไหมล่ะฟัง
เราเรายี่สิบแท่งได้อะ <laughs> ทำไม
<laughs> มีสมุดไอ้ชาร์จด้วย
แล้วรู้ไหมทุกคน
อะไร
ใครมันอาจครับดาบเหล็กต้องสองอัน
ดาบเหล็กเลย
ดาบเหล็กหนึ่งกระดาษ
ผมได้มาใจมันไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออแล้วมันถ้าผมค้ามันก็ของผมอ่ะมันเป็นเหล็กผมอ่ะ
แล้ว แล้วไม่แล้วไม่ ไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลยไม่แบ่ง
เอาจะเอาไหมล่ะให้
โอ้ โอ้
เอาไหมอ่ะ
บอกแล้วนะเขาต้องเอาเฮดมาเลย
คนล้าง เอาไปนี่นี่นี่
อะไรขอธนูหน่อย
อะไร เอาไปดิ เอาไปดิ
เออขอบคุณมาก
เอาเกียร์ดาบเพชรไหม
เอาเอาไม่เอา
เอานะ
เอาขยะไป
โอ้ยอย่ามาทิ้งกล่องล้ำค่าผมดิ
<laughs> เออมีคนแก่ไหม
คนแก่ไม่มีหรอก
โอ้ต้องการเหล็กอ่ะ
ว่าจะเลี้ยงอยู่เหมือนกัน
นี่ของของเยอะแยะจังเลย
ไม่รู้ข้างบนมีไหมมันไม่มีมีที่ตัดขนแกะอ๋อมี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 
ตีแมวเลย แกน่ะ
มีอย่างนั้น
เออเอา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 ไปเก็บเถอะพี่ไม่ผมเกรงใจแล้ว
โอ้ย
จนขนาดนี้
นอนแม่ไหนๆก็มานี่แล้ว
เออก็ได้นะก็ได้นะ
คนดูเขาไม่ชอบมันมืดหรอก
อุ้ยมืดเลยพี่น่าจะหลอนนะ
อืม
อุ้ย เมื่อกี้ตาผมมัน
ตาอะตะตุงตวงตาอะตา
ไหนแก่แก่อยู่ไหนอ่ะบ้านเรามีแก่กี่ตัว
แกะโอ้ตามหลังบ้านอะไรหมดเลย
ในในใจ
เดินตรงๆไปแล้วก็แบบเจอเองอะ
เออไม่บอกทางเรา
โอ้แล้วผมจะไปทำไมผมไม่ว่างผมต้องหาปลาแมวแมวมันหิว บุ้ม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 
ก็บอกทางข้างไหนยังดีอ่ะเออ้
เอ ยเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวขอหาป้าแมวก่อนรอก่อนนะ
โอ้แล้วตรงนี้ซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหลังหลังหน้าหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอย่างนี้ก็ได้นี่
คุณ
ไปไปไปนะช่างเข้าไปเถอะ เออ
ไอ้ไทเดนนี่น่ารำคาญนะ ก็ตุดตก
แล้วนะทุกคนเฮ้ยเจอแมว
แมวเลย
แมววัด
น้อยเก็บให้ผมเลยดิ
แมวผมผมเจอ
เออคุณอะอุ้ยตัวนั้นมันตัวของเราไหมอะ ที่ว่ามันมีลายนะใช่ไหมแบบ
เนี่ย แมวผมจับครั้งเดียวได้เลยวะเนี่ยคุณจับกี่ครั้งเนี่ย
คุณเอามาเอามาเลี้ยงที่บ้านเลยอะ
โอ้ของดีพวกกินเลย
คุณเอาไปแขวนนะ
แขวนเลยเหรอผมไม่เอาอ่ะผมไม่อยากเอาไปตึงกางเขน
คุณเอา เอ้ยเอ้ยไม่ใช่คุณเอาไปเลี้ยงนู้นเลยแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงเลยเดี๋ยวผมหาปลาแป๊บนึง
กินสิกินเลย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 
คุณแลกตัวกันได้ไหมอ่ะ คุณแลกตัวกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
แล้วที่ผมชอบตัวนั้นนะผมไม่อยากเลี้ยงตัวนี้อ่ะ
ผมชอบสายพันธุ์นี้อ่ะทำไมอ่ะ
ผมชอบสายพันธุ์นี้เหมือนกัน
เอ้ยมันไม่มันไม่มันไม่มัดฉันกันนะ
เออแต่ผมไม่ค้นหามานะ
เช็ดคนไม่ช่วยผมผมว่าแมวหายอ่ะ
อะไรเนาะ
ผมมันสควิดเกมเนี่ยนิ่งไว้นิ่งไว้ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วแมวแมวไว้นี่ไง มองหน้ามัน
ตูด
เออมองไว้มองไว้
ต
มองไว้มองไวู้
ด เก็บ
โฮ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 
ตูด เก็บ
โฮโฮ
ตูด
โฮโฮ ตัดชุดตัดชุด
คุณอ่ะวันนี้ได้แมว ยี่สิบ
ยี่สิบอะไร อะไรคือยี่สิบ
เอ้ย
อะไรคือยี่สิบ อุ้ยอุ้ยมันเดือด
ห้าบาท
ไม่มีห้าบาทในการต่อรองคุณ
สิบบาทก็ได้
ไม่น่าเงินครับไม่น่าเงินไม่น่าเงิน
ยี่สิบ
ผมไม่น่าเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
สามสิบ
เฮ้ยมันตามผมไม่หยุดเลย
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
อะไรอะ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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หนึ่ง เร็ว
อ่ะ
ใจ ผมขอน้อยได้ไหม
อ่ะ มาสเตลหลังมาสเตล
ผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอ
what
น้อย